ไม่ให้เข้าครับ ไม่ให้เข้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สน.ท่าข้ามใช่ไหมคะ โทรจากโรงเรียนวัดท่าข้าม บางขุนเทียนนะคะ ตอนนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนค่ะ ใส่หมวกกันน็อกสีดำชุดลาย อยู่ในโรงเรียนแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ รีบมานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียน มีอาวุธ ขอให้คุณครูในโรงเรียนปฏิบัติตามแผนนะครับ ขณะนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียน มีอาวุธ ขอให้คุณครูปฏิบัติตามแผนครับ เข้ามาในโรงเรียนมีอาวุธ ขอให้คุณครูปฏิบัติตามแผนนะครับ
ชุดไม่งามพร้อม พร้อม ว20
เปิดได้แล้วครับตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วครับครับเปิดประตูได้แล้วครับตอนนี้เป็นไงบ้างจุดล้มคน จุดไหนครับจุดล้มคน
เด็กๆปลอดภัยเด็กๆปลอดภัย
ครับ เข้าแถวครับคุณครูเช็คครับ ว่ามีเด็กหายไหมมีเด็กได้รับบาดเจ็บไหมครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บไหมลูกมีใครได้รับบาดเจ็บไหมอ๋อ
โอ้แขนถลอกแขนถลอก
แขนถลอกนะครับเดี๋ยว พาหนูเข้าไปดูเรื่อง
ทั้งหมด36 คนครบ
นะมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแขนถลอกได้เนาะ โอเคครับ
มีใครรับบาดเจ็บ
ตะข้าม 21วันนี้นะครับเด็กนักเรียนปลอดภัยนะครับมีบาดเจ็บเล็กน้อย1รายนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ อาจารย์จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับบาดเจ็บ1รายนะครับทุกคนปลอดภัยปิดเหตุเวลานี้
คุณครูคะเหตุการณ์ปกติแล้วค่ะ เหตุการณ์ปกติแล้วค่ะ
วิธีการเอาตัวรอด เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน 4 วิธีดังนี้ 1. ทุกคนที่อยู่กลางแจ้งให้ทำตัวให้ต่ำ เช่น ก้ม หมอบ เพื่อหลบรัศมีอาวุธ เช่น ปืน ซึ่งผู้ร้ายอาจยิงกราดสาดมาโดนได้ 2. หลบบริเวณอาคารที่ใกล้ที่สุด โดยปิดประตู ปิดหน้าต่าง ปิดไฟ หลบซ่อนหาที่กำบังไม่ส่งเสียงดัง รอจนกว่าจะมีผู้มาแจ้ง หรือรอคอยจนกว่า สถานการณ์คลี่คลาย 3. หลบซ่อนบริเวณห้องเรียน หรือห้องที่ใกล้เราที่สุด ปิดประตู ปิดหน้าต่าง ปิดไฟ หลบซ่อนหาที่กำบังไม่ส่งเสียงดัง รอคอยจนกว่าจะมีผู้มาแจ้ง หรือรอคอยจนกว่าสถานการณ์คลี่คลาย 4. หลบหนีออกที่ประตูฉุกเฉิน ดังนั้น เราควรสังเกตเมื่อไปสถานที่แปลกใหม่ที่เราไม่คุ้นเคย ประตูหรือทางออกฉุกเฉินที่ใกล้เราที่สุดอยู่บริเวณใด และที่สำคัญทุกคนต้องมีสติไม่ส่งเสียงดัง ในขณะที่วิ่งหนี ให้เก็บตัวให้ต่ำ อาจก้มหัว โน้มตัว ย่อตัว เก็บมือให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และถ้าผู้ร้ายมีอาวุธยิงสาดเข้าในฝูงชน อย่างน้อย ทักษะนี้ทำให้เราหลบวิถีกระสุนได้ ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ที่ทางโรงเรียนวัดท่าข้าม สำนักงานเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร นำโดยท่านผอ.วุฒิชัยเอกทัศน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้จำลองสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม ในการดำเนินการจัดกิจกรรม ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา และมาตรการ CARE ของโรงเรียนวัดท่าข้ามของเรา อย่าลืมทุกเหตุการณ์เราต้องมีสติ สติจะทำให้เรารอดพ้นจากภัยอันตราย และอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการ CARE และหนี ซ่อน สู้